สวัสดีค่ะ เมนูที่จะแนะนำวันนี้นะคะก็คือข้าวคลุกกระเพราไก่นะคะ ส่วนผสมส่วนประกอบก็มีค่ะ เนื้อไก่ค่ะ เป็นเนื้ออกไก่นะคะ ซึ่งเราหมักไว้แล้วค่ะ สามารถดูวิธีการหมักเนื้ออกไก่ให้นุ่มนะคะ ได้จากคลิปที่แล้วนะคะ ใบกระเพราค่ะ เด็ดเอาแต่ใบนะคะ ล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ มีข้าวสวยค่ะ ใช้เป็นข้าวเย็นนะคะ แล้วก็พริกกระเทียมค่ะ จริงๆใช้เป็นพริกสดนะคะ แต่ว่าพอดีพริกสดมีมีน้อยค่ะ กลัวไม่เผ็ดค่ะ ก็เลยใส่พริกแห้งไปด้วยค่ะ เพิ่มความเผ็ดค่ะ แต่จริงๆถ้ามีพริกขี้หนูแดงอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะดีกว่านะคะ แต่ว่าใส่พริกแห้งเนี่ยยังไม่เคยลองเหมือนกัน ก็เดี๋ยวลองทานดูแล้วกันค่ะ เนาะ ทำกินเองก็คงอะไรก็ได้ค่ะในครัวไม่ต้องเยอะเนาะ เท่าที่มี แล้วก็พวกเครื่องปรุงรสค่ะ ก็จะมีน้ำตาลทราย ซอสปรุงรส น้ำมันหอยนะคะ แล้ว น้ำปลาค่ะ แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะ เริ่มจากวอร์มเตานะคะ พออุ่นๆนิดนึงก็ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ระหว่างนี้เราก็จะตำพริกกระเทียมไว้นะคะ ซึ่งเราก็ตำไปแล้วเมื่อกี้ค่ะ ก็เดี๋ยวรอให้ร้อนนิดนึงค่ะ แล้วก็ค่อยใส่พริกกระเทียมลงไปนะคะ ค่ะ พอกระทะเริ่มร้อนได้ที่นะคะ แล้วก็ใส่พริกกระเทียมลงไปเลย ก็ผัดให้พริกกระเทียมเขามีกลิ่นหอมๆนิดนึงนะคะ ค่ะ ผัดไปเลยค่ะ พอเริ่มมีกลิ่นฉุนๆเนี่ยค่ะ ก็น่าจะได้ที่แล้วค่ะ แล้วก็ใส่ อกไก่ <coughs> เนี่ยกลิ่นมาแล้วค่ะ ใส่อกไก่ไปเลย ใส่หมดเลยแล้วกันค่ะ แค่นิดเดียว โอเค แล้วก็ผัดให้เขาเข้ากันค่ะ เนี่ยกลิ่นใช้ได้เลยทีเดียวค่ะ ใช้กระทะไฟฟ้าอาจจะไม่ร้อนเท่าเตาแก๊สนะคะ แต่ก็พอใช้ได้ค่ะ โอเคค่ะ ระหว่างนี้เราก็สามารถปรุงเครื่องไปได้เลยค่ะ ปรุงรสชาติได้เลยนะคะ โอเค ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ขอสัก ช้อนชาครึ่งค่ะ ตามด้วยซอสปรุงรสนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ โอเค อาจจะต้องผัดรสจัดนิดนึงนะคะ โอ้ย เพราะว่าเราจะใส่ข้าวลงไปคลุกเลยค่ะ เพราะฉะนั้นรสชาติต้องจัดจ้านนิดนึง ผัดค่ะ นี่เริ่มสีสันเริ่มมาแล้วค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำปลาลงไป นิดนึงค่ะ น้ำปลาหมดพอดีเลย โอเค เติมน้ำต้มสุกลงไปนะคะ เล็กน้อย ควันมาเลยค่ะ เพราะว่าจะแห้งไปนะคะ ก็ต้องให้มันมีน้ำนิดนึงนะคะ เพราะงั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ได้ ใช้เป็นน้ำน้ำร้อนนะคะ จะดีค่ะ เพราะมันจะได้สุกเร็ว ไม่เสียเวลาด้วยเนาะ นะคะ มองเห็นไหมคะ ที่ครัวไม่มีเครื่องดูดควันนะคะ มันก็เลยจะ ลำบากนิดนึงค่ะ ครัวแบบง่ายๆ โอเค ขอเติมอีกนิดนึงนะคะ ชอบให้มันแบบขลุกขลิกนิดนึง ค่ะ ไม่ชอบแห้งเกินไป ผัดพอให้ไก่สุกนะคะ ดูยังไงว่าไก่สุกแล้วสีเขาก็จะขาวขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าถ้าไม่แน่ใจก็ลองตัดดูก็ได้ค่ะ ถ้าตรงกลางไม่มีสีแดงๆแล้วก็แสดงว่าสุกแล้วค่ะ จากนั้นก็ใส่ข้าวสวยนะคะ ที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลย นี่จะทำประมาณสำหรับสองที่นะคะ ที่บ้านอยู่กันสองคนค่ะ ก็จะผัด สีสันเริ่มมาแล้วค่ะ ผัดให้เขาเข้ากันดีก่อนนะคะ ระหว่างนี้เราสามารถชิมรสชาติได้ค่ะ ถ้าจืดก็สามารถเติมน้ำปรุงน้ำปลาเข้าไปได้อีกค่ะ ขออนุญาตชิม อืม เผ็ดกำลังดีเลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นก็ใส่ใบกระเพราลงไปตบท้ายนะคะ ระหว่างนี้เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เมื่อกี้ชิมไปแล้วรสชาติพอดีเลยค่ะ ก็เอาจะเค็มๆเผ็ดๆนิดนึงค่ะ รสชาติใช้ได้แล้วก็ใส่ใบกระเพราลงไปแล้วก็คนนะคะ กลิ่นเริ่มมาแล้ว จริงๆผัดพริกแห้งก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เผ็ดเหมือนกันเลยเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวคลุกกระเพราไก่นะคะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันเลยนะคะนี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวคลุกกระเพราไก่นะคะ ถ้าจะให้ดีก็มีไข่ดาวก็จะอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ ออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองทำทานกันดูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ